มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับสำหรับเทคนิคย่อเส้นเล่นสั้นฟันกำไรใน เอ็ม หนึ่ง อี เอ็ม เอ จะเคลื่อนไหวสลับไปมาระหว่างเทรนด์เสมอ แต่ในบางครั้งเราก็พลาดโอกาสที่จะเข้าตามเงื่อนไขของ อี พี สี่สิบสี่ ในวันนี้ผมก็เลยมาเสริมเงื่อนไขให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากนำไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาระบบให้มีจุดเข้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับและสำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาชี้นำในการลงทุนนะครับเป็นเพียงคลิปที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการสอนเท่านั้นนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับจาก อี พี ที่แล้วเราใช้ pin bar แต่ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าเราพลาด pin bar พลาดจังหวะที่กราฟย่อเข้ามาที่เส้น เราจะเล่นแบบไหนดี เรามาทบทวน อี พี ที่แล้วก่อนนะครับ ย่อเส้นเนี่ยเราเล่น buy ได้นะครับ อย่างจุดนี้นะครับ ย่อเส้นปิดขึ้นไปเป็นแท่งเขียวเนี่ยเรา buy แล้วก็ เอ แอล ที่เส้นสีฟ้านะครับ เก็บ ที พี หนึ่งเท่าแบบนี้ก็ได้ เส้นสีฟ้านะครับคือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เส้นสีฟ้าคือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับผม และมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่า คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเก่ง แต่ต้องรู้ว่าจุดเข้าอยู่ตรงไหน และต้องรู้ว่าจุดไหนเสี่ยงมาก เสี่ยงน้อย คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเป็นร้อยครั้งก็ยังสร้างกำไรได้ ถ้าคุณมีระบบที่ใช่ เรามีให้ครบระบบ Backtest วิธีใช้รวมถึงจุดเข้าเทรดจริง ย้อนหลังได้ สอง ปี นี่ไม่ใช่คลาสสอน แต่นี่คือสนามจริงสำหรับคนที่ต้องการอยู่รอดในตลาดด้วยระบบจริง ไม่ใช่แรงบันดาลใจลอยๆ คุณแค่ต้องเลือกจะเดาทางต่อไป หรือจะเข้าใจความจริงที่เรียบง่าย และหยุดหลงไหลความคิดผิดๆที่ทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม Go Member พื้นที่เฉพาะคนเอาจริง ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคง รีบสมัครก่อนที่คุณจะพลาดอีกครั้งอ่ามาดูกันต่อนะครับ และในจังหวะที่เขาทะลุลงมานะครับ กลับมาย่อที่เส้นนะครับ จุดนี้ก็ sell นะครับ ก็จะโดนเคลียร์ เอส แอล ขึ้นไปนะครับ จังหวะที่เขาเคลียร์ เอส แอล ขึ้นไปเนี่ย เราต้องรู้ได้แล้วว่า การที่เขาวิ่งสลับขึ้นลงแบบนี้คือ sideway ก็ให้ระมัดระวังนะครับ แล้วก็หาโซนแนวต้านนะครับ เพื่อให้เขาเบรกก่อน อย่างจุดนี้เป็นต้านนะครับ จุดนี้เป็นรับนะครับ เมื่อเขาเบรกรับลงมาได้ เราก็ค่อยหาจังหวะย่อเส้นเล่นใหม่นั่นเองนะครับ ปิดแดงลงมาเรา sell นะครับ อ่า ก็เก็บ ที พี หนึ่งเท่าหรือ สอง เท่านะครับ ถ้าเกิดว่าเขาหลุดโครงสร้างแล้วเนี่ย เราสามารถเก็บได้ สอง เท่าสบายๆนะครับ กลับขึ้นไปอีกนะครับ ย่อกลับลงมาไม่มีการปิดเป็นแท่งเขียว จุดนี้เนี่ยลงมาปุ๊บ retest ปั๊บนะครับ นั่นหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะ sideway โดยปกติแล้วเขาจะทิ้งช่องว่างนะครับ แบบนี้ให้เห็นชัดๆก่อนนะครับ ถ้าเขาจะคงสภาวะเทรนในระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทิ้งช่องว่างน้อยแคบแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเป็น sideway แล้วก็สังเกต อี เอ็ม เอ ดีๆ เขาจะเป็นแนวนอนนะครับ จุดนี้ pin bar หรือ engulfing เนี่ยก็จะใช้ไม่ได้นะครับ และถ้า อี พี นี้มีการตอบรับที่ดีนะครับ มีการกดไลค์กดแชร์ก็จะมี อี พี ต่อไปที่จะเป็นการเทรดในรูปแบบที่ใช้เงื่อนไขในสภาวะกราฟที่เป็น sideway นั่นเอง ก่อนหน้านั้นเรากลับมาดูที่จุดนี้นะครับ เราสังเกตเห็น pin bar จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยไม่ได้ไปตามทิศทางของ pin bar หลังจากนั้นเมื่อเขาสามารถดันราคาขึ้นมาได้นะครับ ยืนแท่งได้เนี่ย เราจะเห็นว่าแท่งนี้มีลักษณะใกล้เคียงกับ pin bar นะครับ เราก็ รอให้ปิดแท่งนี้แล้วเปิด buy นะครับ เอส แอล ที่เส้นฟ้าก็เก็บ ที พี สองเท่าได้นั่นเองหลังจากหลุดลงมานะครับ มีการดันราคาขึ้นไปและตบกลับด้วย pin bar ด้วยหางยาวมากๆ จุดนี้จะแสดงให้เห็นว่า volume ฝั่ง buy ถูกตีกลับอย่างรุนแรงนะครับ และเมื่อเขาปิดแท่งเป็น pin bar แถมยังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ของเราอีกด้วย เมื่อ volume sell ชัดเจน ย่อเส้นเล่น sell จุดนี้ก็วิ่งกำไรไป ที พี สองเท่าได้เป็นที่เรียบร้อย เงื่อนไขนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขส่วนหนึ่งใน อี พี ที่แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้กรณีที่พลาดจุดนี้ล่ะ เราจะเทรดแบบไหนนะครับ เราจะเห็นว่าเขาสร้างรับนะครับ ลงมาแล้วเด้งกลับ นั่นหมายความว่าเขาสร้างรับที่จุดนี้ไว้นะครับ เราตีโซนนี้ไว้นะครับ ถ้าเขาจะลงต่อเขาจะต้องหลุดแล้วมีการ sideway แล้วก็เบรกอีกรอบนะครับ การที่เขาลงมานะครับ อ่า ลงมาแบบนี้ แล้วเราตีรับไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเขามีแท่งดันลงมาอีกครั้งนะครับ แล้วมีการย่อกลับเข้าไปแบบนี้ปึ้งนะครับ นั่นก็คือการที่เขาหลุดรับแล้วเขาสร้างรับขึ้นมาใหม่ และรับจุดนี้จะต้องเป็นรับที่ถูกทำลาย ตรงแท่งนี้เนี่ยจะเป็นแท่งแดงและแท่งเขียวนะครับ ถ้าแท่งแดงแท่งเขียวตรงจุดนี้ถูกทำลายด้วยแท่งที่มี volume ชัดเจน ปึ้งลงมาแบบนี้ ปิดแท่งปุ๊บเรา follow sell ก็จะเป็นเงื่อนไขฝั่ง sell นั่นเอง ซึ่งบางครั้งการทำลายรับที่สองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแท่งใหญ่ในการเบรกทำลายในทีเดียวนะครับ เขาอาจจะมีความต่อเนื่องของ volume แล้วไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น จุดนี้อาจจะเป็นแท่งแดงที่ไหลลงมาต่อเนื่องแล้วก็ทำลายรับได้นั่นเองนะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน เงื่อนไขฝั่ง buy ก็คล้ายกันนะครับ กับทิศทางกันแค่นั้นเอง ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการให้และการแบ่งปันต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับ เรารู้แล้วว่าเขา sideway นะครับ อี เอ็ม เอ เป็นแนวนอนเนี่ย เราก็หาต้านนะครับ ตีโซนต้านไว้นะครับ ที่บริเวณโซนนี้ หลังจากนั้นเราก็ขยับต้านให้เป็นปัจจุบันมากที่สุด อย่างเช่นจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ปัจจุบันมากที่สุด เราก็ขยับมา รับนะครับ จุดที่เป็นปัจจุบันมากที่สุดก็คือจุดนี้นะครับ ถ้าเบรกรับได้หรือเบรกต้านได้ แล้วสร้างเงื่อนไข อ่ะ อย่างเช่นจุดนี้มีเขียวและมีแดงนะครับ เราตีอีกครั้งแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็แค่รอนะครับ รอให้เขาทำลายต้านที่สองนะครับ จุดนี้เนี่ยจะทำให้เราได้เงื่อนไขจุดเข้าที่มีโอกาสทำกำไรได้ค่อนข้างสูงนะครับ เปิด buy เอส แอล ที่เส้นสีฟ้า เก็บระยะกำไร ที พี สอง เท่าหรือ สี่ เท่านะครับ เบื้องต้นให้เก็บ สอง เท่านะครับ ถ้าจะเก็บ สี่ เท่าเนี่ยก็ให้แบ่งอีก หนึ่ง ไม้เข้ามาปิดที่ สี่ เท่านะครับ หลังจากนั้นเมื่อเขาหลุดลงมานะครับ ย่อเส้นเล่น sell นะครับ เราเห็น pin bar เราใช้ pin bar sell ได้ที่จุดนี้ ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าหรือ สอง เท่านะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นเขาสร้างรับนะครับปุ๊บนะครับแบบนี้ เมื่อเขาหลุดรับลงมา เรารอให้เกิดแท่งแดงเขียวอีกครั้งนะครับเราก็ตีไว้แบบนี้นะครับ เมื่อมีการหลุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดนี้เราก็ sell นะครับ เอส แอล ที่เส้นฟ้านะครับแบบนี้ การ confirm ในรูปแบบนี้ก็จะช่วยในการลดปัญหาในเรื่องของกราฟที่เป็น false break นะครับ เพิ่มโอกาสทำกำไรที่มากขึ้น แล้วก็แม่นยำขึ้น แต่บางท่านก็อาจจะมองว่า เอส แอล ไกลจนเกินไป ความเสี่ยงมากขึ้น แต่จริงๆแล้วเราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ด้วยการใช้การ Money Management แบบ Risk per Trade เข้ามา ช่วยในการคำนวณ lot size ได้ ให้ความเสี่ยงคงที่สม่ำเสมอได้เช่นเดียวกัน จุดนี้เรา sell เข้าไป ระยะกำไร ที พี สอง เท่าหรือ สี่ เท่านะครับ กราฟเนี่ยวิ่งมาถึง ที พี สอง เท่าก่อนนะครับ แล้วก็มีการกลับเข้ามาที่เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ จะเห็นว่า อี เอ็ม เอ เป็นแนวนอนอีกแล้วนะครับ จุดนี้เราตีทั้งรับไว้ แล้วก็ตีทั้งต้านไว้นะครับ เขาเบรกขึ้นมาได้ แต่เขาไม่สามารถยืนอยู่เหนือกรอบนี้ได้นะครับ เขาหลุดลงมาได้ แล้วก็มีการสร้างรับไว้ที่จุดนี้ จังหวะที่เขาเบรกอีกครั้งนะครับ เราใช้จุดนี้เป็นจุด Take Action Sell เอส แอล เส้นฟ้าก็วิ่งมาถึง ที พี สาม เท่าได้ แต่ไม่ถึง ที พี สี่ เท่านะครับ จังหวะที่เราเก็บรอบแรกไปแล้วเนี่ย ระยะรอบต่อไปก็อาจจะต้องสั้นลง แต่ถ้าชัวร์จริงๆก็คือ ที พี สอง เท่านะครับ อ่า จะเห็นว่าเขากลับมาที่เส้นนะครับ จะเห็นว่าจุดนี้เนี่ยเขาจะดันราคาขึ้นไปเรื่อยๆ ทำ high ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไม่มีกรอบ sideway นั่นเอง แต่จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เขามีการเคลื่อนที่ย่ำราคาอยู่โซนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ตีมาที่โซนนี้นะครับ หลังจากนั้นมีการสร้างแดงและเขียวนะครับ เบรกทะลุลงมา ปิดแดงได้เรา sell นะครับ จุดนี้โดนเคลียร์ เอส แอล ด้วยแท่งนี้นะครับ แต่ลักษณะคล้ายกับแท่ง pin bar เราก็ใช้เป็นเงื่อนไขในการ sell อีกครั้งนะครับ แล้วก็เก็บกำไร ที พี สอง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อย จุดนี้ชนเส้น ย่อเส้น เล่น sell นะครับ เราก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เก็บกำไร ที พี สอง เท่าได้เช่นเดียวกัน จะเห็นว่าการพัฒนาระบบต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ไม่ขัดแย้งระบบเดิม ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้น อย่าลืมนำระบบไป backtest ก่อนใช้งานจริงนะครับ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ